กดไอ้เคี้ยนี้ได้แล้วกันนี่นะอุ้ย ทีเดียวเอง สวยผม ถึงแก่กึ่มไหม เอาตายดิมึงถึงแก่กึ่มดิอย่างงี้ กวนตีไม่ทัน
สนใจเติมเกมทักเพจ Tenkuti Shop หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย 100% ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
เฮ้ยเอาเผลอเลยโทษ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 
อะไรอ่ะ
เผลอเลยดิเผลอเลย
ไปทำอะไรอ่ะพี่
เผลอเลย เฮ้ยทำได้ไหมทำได้ไหมทำแบบพี่ได้ปะดูพี่ดิดูพี่ดิทำได้ปะ เฮ้ยกูเอ็กคิวไปแล้วด้วย โอเมนโดนกูต้นเกมสา เวลหนึ่งเป็นของฉันครับเวลหนึ่งเป็นของฉัน
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
อุ้ยอลิส 1 2 3 4เฮ้ยมันเวทป่าวะ โอเมนเวทป่าเฮ้ย โอเมนไปไหนวะ โอเมนหายทุกคน ไม่วันนี้คือมันนี่มันดีถูกใจจุกใจเจ๊จังเลยเนี่ย เล่นป่าเล่นป่าพี่มีนะเล่นป่าเล่นป่าพี่มีนะ
เอาพี่ป่าเล่าไม่ได้ป่าเล่า
พี่ตีให้สุดๆแล้วอันนี้ กูยื้อให้แบบสุดๆฉุดไม่อยู่ สวัสดีครับสวัสดีคุณโมนานาธามด้วยนะครับสวัสดีครับ TMC นักเต้นของผมนะให้ผมเต้นอีกป่ะล่ะให้ผมเต้นกระโดมาครับผม100ผมเต้นให้เลย เอาเพลงอะไรว่ามา เดี๋ยวพี่ตีดาให้น้อง
ตีดา เจอผมมาต้องไปดาร์กจริง
ไม่เป็นไรน้องเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่ตีดาให้มันโอเมนน่าจะไม่มา น่าจะได้มั้ง สวยครับผม โอเคสวยได้คลิปทุกตัว เฮ้ยมันเวทกันอะไรขนาดนั้นนะ เวทสุดจัดเลย วันนี้ผมไม่ได้เล่นนะเน็ตไม่ค่อยดีไม่เป็นไรครับผมขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับคุณโมนานาธามนะครับผมมานะครับ
ขอบคุณที่เลิกกัน ขอบคุณทุกครั้ง ที่คอยกดฉัน ในวันที่ปัญหา
ชอบเข้ามาใส่เจ็บคอแทนเลยเหี้ย ผมเจอโอเมนก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ทุกคนผมไม่ค่อยย่านมันนะ True ทิปสุขใจพบประกันเดินทางเอาไว้ดูแลใครสนใจสมัครลิงก์ใต้คลิปอะไรเนี่ยโฆษณากูเฉยเลยแม่ง เอาเปล่า เอาป่ะน้องเอาป่ะ โดนล็อกมาพี่ไม่รับผิดชอบนะนี่ไงเราคนโดนล็อกโดนล็อกโดนแรกโดนจักแกลกโดนจักกลอกอะไรอะ
ผมไม่มี skill
แต่พี่มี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 
เรียบร้อย
แต่พี่มีของดีดิอุ้ยแย่ละ
skill ผมหมดอะที่เมื่อกี้ผมเอาไปเล่นมาแล้วอะ
ไอ้เฮียแม่งอันติพอดีเลย
โอ้ยแย่ละ
สยองจัด เลนล่างโดนเลยครับผม
เล่นตกเฉย
เดี๋ยวจะเก็บ อีอ้อยนี่แม่งรำคาญจริงเลย คือเมื่อกี้นี่ผมกะวัดเลยนะแบบกะเล่นเลยไหมกะเล่นกับมันเลย
ไม่ เฮ้ยจับเฉย ตายปะเนี่ย เอาไม่ตายอยู่โอ้จบแล้ว
แต่คลิปช่องรองพี่ปังมากในคลิปลัมเบอร์พี่อะที่ลัมเบอร์เข้าป่า เด็ดเคที่นี่มันจับเป็นว่ะแล้วกูน่าจะตายด้วยตอนเนี้ย ที่นี่มันจับเป็นที่นี่มันจับเป็น
แนวทาง murad เจอโอเมน
แนวทาง murad เจอโอเมน
เออแปลกๆละนี่แปลกๆละนี่แปลกๆละ
เฮ้ยโอ้โห แปลกๆจริงถ้าเงินพอจะค่าได้ละนี่เงินไม่พอ
มันไม่
คุณณัฐวุฒิดูคลิปพี่สีขาวสีตลก เฮ้ย แม่ง ตอนนี้มันโอ้โหตอนนี้ 536 แล้วนะเพิ่มทีละ10 บาทขอบคุณมากนะครับผม
เนี่ย ผมคิดว่ามันตายแน่ๆ ไม่ตายโอ้
ทำไมจะไม่ตายอะฮะ
โอ้จบแล้ว นี่โยนเฉย
ผมไม่สู้กับมันดีกว่านะผมไปหาฟาร์มดีกว่าพี่ไปหาฟาร์มมาแล้วน้องพี่ไม่ไหวกับมันละถ้าพี่
โยนแทงช็อตโยนเฉย
ulti ทำมันบ่อยๆเนี่ยพี่เกรงว่า พี่จะทนพิษบาดแผลไม่ไหวอะน้อง เหี้ยละ พี่ขอพักไปก่อนนะนี้
สองคนน่ะ
พี่ของดบวกสักครู่หนึ่งพี่ทรมานแบบนี้2 สัปดาห์ใช่เหรอน้องจะทำแบบนี้ต่อไป2 สัปดาห์เลยเหรอ แต่พี่ไม่ได้ทรมานนะน้อง เสียใจด้วยนะ
เอาเล่นไม่ได้เหรอ
อย่าเพิ่งบวกครับผม
บอกแล้วอาญา ได้
มันรอติดแต่ผมอยู่นะ นี่ไปรอจับนี่จับดิจับดิจับดิมึงจับดิมึงจับดิ โอ้โห กดอเมนได้ป่าละป่า กดไอ้เคี้ยนี้ได้ละกันนี่นะอุ้ย ทีเดียวเองเออสวยผม ถึงแก่กึ่มไหม เอาตายดิมึงถึงแก่กึ่มดิอย่างงี้ กวนตีไม่ทันไอ้เหี้ยแล้วแบงคายูเอะเมจจะเล่น อ้าวกูเหรอเนี่ย <laughs> กูเหรอวะไอ้เหี้ยเอ้ยโดนอยู่ดีก็โดนนัวว่ะงง
เฮ้ยผม
เออกูแบนเหรอเอ้าอะไรกูงงวะคืออะไรอติ นี่ไงเราถึงแก่กึ่มไม่ได้พศ2616พี่จะอายุเท่าไหร่ครับ ถามทำไมเนี่ย <laughs> พี่น่าจะตายนะผมพี่น่าจะตายแล้วนะ พี่ขออายุสัก60-70ประมาณนี้ผม70ประมาณ 60-70เนี่ยสุขภาพกำลังพอแบบว่าเดินได้อะไรได้อยู่นะ
ใครแบนล่ะ
ประมาณนั้นแหละขอประมาณนั้นแหละอยู่ไม่อยากอยู่นานนะผม
เห็นไหม พี่เน็ตแบนด้วยเหรอ
จะไปรู้กับแม่มันไหมนะ
ใช่เหรอไม่น่าใช่ป่ะพี่เน็ตไม่ได้แบนเลย
พี่แบนเองนะน้องไม่ต้องถามหาถึงใครพี่เองน้องนี่
นี่ สเต็ปปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บรับ
Step back step back บีโบ RV จะอยู่ไหมครับคิดว่าน่าจะอยู่ครับผม มันเปิดได้นานอยู่นะ RV คนเล่นยังเยอะอยู่แล้วก็ มันดังไปทั่วประเทศนะ RV นะ นี่ไงใครมีจับบ้างเอ้ากลับมาจับกลับมาจับชื่อว่าชื่อว่า เฮ้ยโอ้ยโดนอันตีมันใบพอดี โอ้ รู้งี้กูออกมาดีกว่ากูจะอันติก่อน ออฟเน่า ไอ้เฮียแม่งด่ากูทุกคนเลย
ผมเน่าเฉย
โดนออฟเน่าเฉยแม่งด่าทุกคนเลย
เฮ้ยไม่ดูตัวเองอ่ะอลิดาพี่ดูพี่ ดูมันด่าไม่ดูตัวเอง
<laughs> อย่าไปว่ามันเดี๋ยวว่ามันปล่อยไปปล่อยไปพี่ไม่ซีเรียสนะ
ก็เลยมันด่าไม่ดูตัวเอง
<laughs> เดี๋ยวว่ามันเดี๋ยวมัน
มันตัวเล่นไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวว่ามันปล่อยไปปล่อยไปเฮ้ยเมโดน
โอ้ยละ
ไอ้โลมันก็ไม่เดินกับเมดนะกูก็งงไว้เฮียตัวมึงต้องการ damage สวยน้องได้
เร็ว
ถอยนะเออสวยได้หมดเลยได้หมดเลย โอเคสวย ใครด่าใครกันแน่ <laughs> ใครด่าใครคืออะไรอ่ะ <laughs> ใครด่าใครไปว่าอะไรวะ ล่าลิสทำอะไรได้โอ้โหอย่างกึ่ม
เขาเปิดเราเราก็เปิดจับดี
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งเอลสูบแมลงไงวะไอ้เหี้ย โอ้โดนอย่างกึ่มเลยวะ
ตัวนี้โยโดนะโน่
ดาร์กตบกู3-4-2แต่ว่าอ้อยเนี่ยโหนมาที่พี่เล่นออฟแล้วโดนด่าไงพี่ที่พี่เล่นออฟแล้วโดนด่าไง ไม่ได้กูตายใช่ปะคอก
ไม่ได้ ตายไป
ไอ้นี่น่าจะ
อะไรอ่ะมันแปล
ผู้หญิงไม่ก็กระเทยแต่ว่าเราไม่ว่าผมมันน่าจะนัว
แปลเป็นไทยหน่อย แปลเป็นไทยให้หน่อยแปลเป็นไทย
อย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามันจบจบไป จบจบไปตั้งใจเล่นไป
แปลไทย
เศร้าเศร้า ไม่อยากมีปัญหาให้กลับมาทิ้งเขาเลยทำได้ไหมยากอยู่ อติเปล่า
เชื่อไหมเอาฟ้าผมไปด้วยไอ้เหี้ยทีมตัวเองแม่งจะย่ำแย่แล้วแม่งจะเอาฟ้าไป เหี้ย
มันทิ้งเขาเลยทำได้ไหมนี่ล่ะ ไอ้ออฟแยกดันเนี่ยกูเลยจะกึ่มว่ะ
ไอ้ปิด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ้อยสวย
เฮ้ยไอ้เคี้ยมันโดนอันติอีนั่นยื้อเวลาพอดีอะ แย่แล้วอันนี้
แย่จริง
โดนอันติมันยื้อเวลาพอดีอะโอ้โหแล้วคือแม่งเอาตัวขี้นี่มาแม่งโคตรโกงเลยอะอี อาญาเนี่ยมันอันติมาแล้วมันก็รอดไปเลย ทำไมผมจดเจอคนเล่นคนลอกพ่อเหรอพ่อล่อแม่ต้องล่อพ่อล่อแม่กันด้วย <laughs> มันเขาคิดว่ามันนั่นเป็นคำด่าที่แรงที่สุดนะครับเขาก็เลยพูดอย่างนั้นนะ นั่นแหละ เขาคิดคำด่าที่แรงที่สุดได้แค่นั้นเขาก็เลยด่ามานะครับ ปกติคำด่าเราไม่ต้องมาสนใจครับผมเพราะว่าคำด่ามันก็คือพูดเพื่อทำร้ายจิตใจกันนะ โอ้โหกูโดนเลยเฮีย
เออ แต่ทีมตัวเองอ่ะมันเล่นคอกจังวะ
<laughs> เฮ้ย ว่าเมดเฉยเมดอยู่ดีก็โดนนัว
กับแพรรี่ ไอ้เหี้ย เหี้ยตายซะอีกควาย ว่าแม่งจับตัว
มีนะมีนะมีนะมีอันติมีอันติมีอันติเล่นได้เลยเล่นได้เลย
โอ้ย แม่งเข้าหลัง สงสัยว่าทำไมตัวกด skill 2วะเมื่อกี้มันโดนจับ
เฮ้ยแล้วคือไม่มีคนมากูเลยเหรอไอ้จวน ไอ้จวนไอ้สัตว์ <laughs> ผมจะไม่พูดละเมื่อกี้นี้จะไม่ด่าละ ไอ้จวนแม่งเมาไว้เฮีย โอ้มากับกูแต่แรกก็จบแล้ว แม่งเดินเคลียร์คีปอยู่ โลมันก็พูดไม่หยุดเลยแม่งเอาสมาธิไปมัวกับการพิมพ์หมดเวน <laughs> เฮ้ยอะไรกันวะกูงงวะ แล้วโลมันก็ไม่อยู่กับเพื่อนนะ ว่าจะไม่ด่าละอันนี้กูลั่นอย่างไวเลย
เออเออ
จะบอกว่ารักก็กลับมา
ยังไม่
ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม
รับได้จริงๆว่ากับคนแบบนี้
ช่างมันช่างมันปล่อยไป เศร้าเศร้า เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายหากันหมดแล้วสนใจทำไม พูดได้เนาะทำยากเหลือเกิน พูดง่ายทำยาก ดาร์กว่ามาดาร์กอยู่ อ้อยมาอีกแล้วมีจับปะจับปะต้องจับต้องจับอย่างนี้ต้องจับ ผมจะลบเกม แล้วผมโดนด่าจนท้อ <laughs> น้องไปกวนตีนเขาหรือเปล่าน้องวันนี้ อ้อยมาแล้วอ้อยมาแล้ว นี่ล่ะ อันตี3 วิอันตี3 วิ
ตัวเนี่ย
ตายแล้วหนึ่ง ตายสอง พี่ดันกลางนะ
สวยพี่ผมตีสองวิผมตีสองวิพี่ไปโป๊กให้หน่อย
พี่ขอแป๊บนึง
แม่งเอ้ย
ตาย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 
แต่ว่าพี่สวย
มาช่วยพี่ยิงโอเมนหน่อยดิ ช่วยพี่ยิงโอเมนหน่อยดิ เอาดาร์กเหรอโอเคโอเค
ตายปะเนี่ยแครี่ไม่มาโอ้
พี่กำลังไปกำลังไปไหวปะไหวปะโอเค
ไหวพี่ไหวไหวไหว แต่ถ้าแครี่มาช่วยแต่แรกคงจะสบายกว่านี้
ไอ้จวดไอ้เวน ร้ายกูตลอด ผมเล่นดีๆแล้วแต่โดนด่าซะเองเลยงง <laughs> น้องเป็นคนตีนเขาหรือเปล่าน้องดูจากทรงแล้วเนี่ยน้องน่าจะล่อตีนพอสมควรนะอันนี้ นะ น้องน่าจะปั่นยับยับเลยดูจากทรงแล้ว เล่นด้วยได้เลยครับผม
ขนาดเราเล่นจริงอ่ะยังด่าเราเลย ผมมา
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเด้อ ดันบนไปแล้วดันบนไปแล้วดันบนไปแล้วอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นชะลอไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนนะ พี่กำลังแยกดันบนมาอยู่นะครับตอนนี้ เข้าเกมเราพี่ครับได้เลยครับผมได้เลยครับผม ต้องเล่นสุดนะพี่ดันเลนอยู่เด้อ ผมเป็นมารับคลิปเรียบร้อย เล่นล่างล่างเล่นได้เลยทีนี้ เอา dark ได้เลยนะ dark ถอย dark 15เลยถอย dark 15ได้เดี๋ยวโอเมนก็ต้องเดินมานะถอยมาถอยมาเลย ได้รอจับเลย เฮ้ยแต่ carry ไม่มา3คนเอาไหวไหมเนี่ย คิดดีก็คือมันกำลังยื้อให้เราอยู่แต่มันน่าจะไม่ใช่ละ รีบมาดีไม่ไหวแล้ว ไม่เอาเหรอ
เอาพี่เอา
พี่ไม่ไหวแล้วน้องพี่กลับละพี่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว หมามันไม่มี punish น้อง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยอม
ทำไมน้องไม่มาน้องไปไหน
ได้ ผมได้อย่าเพิ่งใจเสียที่พี่ได้
ใจเสียดิน้องไม่มาเมื่อกี้นี้พี่ก็ตายแล้วด้วยอ่ะ ทำไมกรุงศรีอยุธยาแตกครับเกิดปัญหาภายในครับผม
ไม่ติดเลย
โหทำไมน้องไปแวะฟาร์มทั้งที่เรากำลังตี dark กันอยู่ งงเลยอ่ะ
เอา อย่าเพิ่งใจเสียไงผมก็ล้าได้แล้วไง
ไม่คือทำไมไม่ช่วยกันตีนก่อนเราค่อยไปทำอะไรค่อยทำ ถ้าเมื่อกี้เสียนี่คือคนละเรื่องกันนะนี่ ผู้โดน dark ตบตาย
เรื่องของเนี้ยโอ้ยก็ยิงไม่ได้เลย
ตายนะโดนนั่นน่ะ สวยสวยสวย
ไม่ตายได้ไง
ตี
ตายไปแล้วเนาะ
มันไม่มีโอ้รอดอีกแย่แล้วอ้อยสวนนั่นน่ะ
อุ้ย กระสุนพระราชทาน
ยากจัดอะเกมนี้ยากจังเลยทำไมมันดูยากวะทั้งที่มันควรจะง่ายกว่านี้นะ
กระสุนของรอ10เฮ้ยมันเจอผมจะเข้าคุก หยอกหยอก
ไม่โดน เราสูบมันยิงมา โป๊กได้อยู่ ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
อุ้ย ยังจิบ
ล่างมันดันคลิปล่างมันนั่นอะ ปล่อยดาร์กไม่ได้อีก ต้องไปได้ดันล่างว่ะเฮ้ย เราดันแต่เลนกลางอะไปแยกดันบนกันสักคนหนึ่งเลนมันจมน่ะ ไอ้จวดมึงดันล่างมันนี่ จวดโดนล่อไปเนี่ย เฮ้ยมันจะล่อไอ้จวดแล้ว อ้าวไอ้จวดกำลังไปจวดกำลังไป
จะรอดสักวันแล้ว
นี่เรามากับเพื่อนด้วยเหรอมากับเพื่อนเหรอน้อง
เล่นไปเลยพี่เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่นอยู่เล่นอยู่ ได้วะ โอเคกูกลัวโดนตีตายจบการได้จบการได้จบการได้รวมกลางจบเลย
จบได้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 
รวมกลางจบเลยรวมกลางจบเลย เอาอลิตายงง
วันนี้ตายให้เลยอลิ
ไปหมดไปหมดไปหมดนะไปหมดนะรวมหมดรวมหมด จบกลางเลยรวมหมดรวมหมดรวมหมดเลยเร็ว ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยมันมีเอา
โอ้โห
เฮียแล้ว damage ไม่พอเอา จบกลางได้จบกลางได้จริงจบกลางได้จริงได้ดีๆจบกลางได้
จบได้พี่แค่เอลสู่แค่เอลสู่แค่เอลสู่พี่ไหวไหวไหวจบได้ จบกลางเลยพี่โฟกัสกลางเลยพี่โฟกัสกลางเลย เอ๊ะสวย
ทำไมต่างชาติถึงเรียกสยาม เพราะมันเรียกง่ายครับผมเรียกประเทศไทยไม่ถนัดครับผม โอเค ชนะได้ไงวะ
เกือบไปแล้วผมพอก่อนนะพี่พอดีว่าเดี๋ยวผมจะไปเรียนละ
ได้แล้วผมได้ผมขอบคุณที่มาเล่นด้วยนะครับได้เจอกัน
โอเคครับผมเฮียพี่เตะผมออกเลยนะพี่เตะผมออกเลย
ได้พี่จะเตะเข้าขมับเลย
ถ้าผมเข้าชนะ
อย่างนี้น้องอาจจะเล่นด้วยกับพี่ไม่ได้เพราะว่าแรงมันกด3มาน้องมันบอได้เด้อนะครับผมขออภัยด้วยนะนี้ สจวดมันได้ MVP ว่ะและชนะแบบงงๆทุกคนไม่อยากจะรู้